เริ่มตั้งแต่การปลดล็อกหน้าจอนะครับนี่ฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ ในส่วนของ แผงควบคุมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปรับเสียง ปรับแสง นะครับผม รวมไปถึงไอคอนลอยนะครับหรือว่าการสัมผัสการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โอเคนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนรูปลักษณ์มือถือ Android ให้เป็น iPhone iOS17 รุ่นล่าสุดนั่นเอง อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แตะช่องค้นหา พิมพ์คำว่า Launcher iOS17 LAUNCHER เว้นวรรค iOS แล้วก็ตามด้วยเลข 17 แล้วก็ค้นหาปึ๊บ เลื่อนหาแอปครับ นี่ครับ Launcher iOS17 เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิด แตะคำว่า next ปึ๊บ แตะคำว่า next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  แตะอนุญาต เมื่อมาถึงหน้าอัปเกรดโปรนะครับให้แตะกากบาททิ้งไป แตะคำว่า Lock Screen แตะคำว่า Camera Permission อนุญาต แตะคำว่า Distance Notification ในหัวข้อ iLauncher ให้เปิด แตะอนุญาต Backup แตะ Download Other App อนุญาตให้สิทธิ์เปิด Backup แตะ Accessibility หรือการช่วยเหลือการเข้าถึงนั่นเองนะครับปัดขึ้นเล็กน้อยแตะบริการที่ติดตั้ง แตะ iLauncher เปิด ตอบตกลง Backup Backup ในหัวข้อ Enable Lock Screen ให้เปิด ในหัวข้อ Password ให้เปิด เมื่อมาถึงหน้านี้ให้ทำการตั้งค่ารหัสผ่านโดยการใส่4หมายเลขหมายเลขอะไรก็ได้นะครับในที่นี้ยกตัวอย่างของผมก็จะเป็น0 4ตัวก็แล้วกัน1 2 3 4หลังจากใส่เสร็จมันจะให้เราทำการยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวเลขตัวเดิมเลย1 2 3 4เลข0 4ตัวนะครับ ก็ complete หมายความว่าเราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราก็ back กลับ แตะคำว่า Notification หรือว่าการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ แตะคำว่า Enable Notification หรือว่าเปิดใช้งานนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ต่อไปหัวข้อ Resize นะครับ Resize ตรงนี้ก็แตะเข้าไป ตรงวิดหรือว่าความกว้างนะครับนะฮะแล้วก็ ให้มันถึงให้เราขยับมาขวาสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็แตะคำว่า Done เล็กๆตัวนี้ เราก็จะได้ในส่วนของการแจ้งเตือนในหน้าจอล็อกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะก็จะประมาณนี้ คราวนี้ให้ back กลับ มาแตะตรง Control Center ครับ ตรงนี้ แตะคำว่า Write Setting อนุญาตให้สิทธิ์ เปิด back กลับ แตะคำว่า Enable Control Center นะครับ เปิดใช้งานนะครับปึ๊บ แล้วลองลูดจากแถบการแจ้งเตือนลงมานะครับ ก็จะมาเปลี่ยนเป็นลักษณะของiOS17 แล้วนะครับนะฮะ ปรับเสียง ปรับแสงอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นเราก็ back กลับ แตะคำว่า Assistive Touch นะครับ หรือว่าการช่วยการสัมผัสนะครับ หรือว่าไอคอนลอยนั่นเอง เปิดใช้ในส่วนของ Enable Assistive Touch ก็จะได้ไอคอนลอยหรือปุ่มลอยนะครับ การช่วยเหลือการเข้าถึงอย่างรวดเร็วนะครับ เราก็แตะเข้าไป ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การใช้งานโอเค เสร็จแล้วก็ back กลับ อันดับต่อไปนะครับ แตะที่ Dynamic Island ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ Enable นะครับ เราก็เปิดใช้ แตะที่ปุ่มใช้งาน หลังจากนั้นแตะปุ่ม Home ครับ ปึ๊บ แล้วมาเลือก iLauncher ตรงนี้แตะเข้าไป ปึ๊บ แตะอีกหนึ่งครั้งปึ๊บ เราก็ได้รูปลักษณ์ใหม่นะครับ จาก Android มาเป็นiPhone iOS17 แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นะฮะ ก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะครับ แผงควบคุมต่างๆนะครับผม เสียงเพิ่มลดเสียง แสงลดแสงเพิ่มแสงอะไรประมาณนี้นะครับ หลักการใช้งานนะครับผม ในส่วนของ ไอคอนลอยหรือว่าการ สัมผัสการเข้าถึงอย่างรวดเร็วเราก็แตะเข้าไปสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของ ล็อกหน้าจอบ้างปึ๊บล็อกหน้าจอเสร็จเราอยากเปิดใช้งานล็อกเปิดใช้งานหน้าจอเหมือนเดิมเราก็แตะไปหนึ่งครั้งนะครับปัดขึ้น แล้วก็ใส่รหัสตามที่เราใส่ หรือว่าตั้งค่าเมื่อสักครู่เนี่ยครับ สำหรับผมเนาะเลข04ตัว 1 2 3 4 ก็กลับมาใช้งานในส่วนหน้าจอ iOS17 ได้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะกลับมาใช้งานหน้า Android เหมือนเดิมนะครับ เราก็ปัดแถบด้านล่างขึ้น แตะที่ปุ่ม Home แตะที่ปุ่ม Home หนึ่งครั้ง แล้วมาเลือก One UI Home แตะหนึ่งครั้ง ก็กลับมาที่หน้าจอ Android เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าอยากจะกลับไปใช้งานในส่วนของหน้าจอ iOS17 เราก็แตะที่ปุ่ม Home เลือก iLauncher นะครับ ก็กลับมาในส่วนของหน้าจอ iPhone iOS17 แล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ